เทียบ 10 ข้อครับ ระหว่าง NETA X กับ BYD ATTO 3 เลือกคันไหนดี รวมถึง MG4 นิดๆด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่เข้าข้างแบรนด์ไหนครับ ความเห็นส่วนตัวของเรานะครับ เพื่อให้ผู้บริโภคอย่างคุณได้ประโยชน์มากที่สุด สวัสดีครับ ผมพัดจาก 3PAT Review นะครับ ใน rate ราคาประมาณ 800,000 บาทนะครับ NETA X จะได้ตัว Smart 799 และ BYD ATTO 3 จะเป็น Dynamic นะครับ 7999 แพงกว่า 900 บาทนะครับ ส่วน MG4 เนี่ยถามว่าเลือก MG4 ไหม ผมขอต้นคลิปตรงนี้เลยว่า MG4 เนี่ยผมว่ามันเหมาะกับวัยรุ่นน่ะ คือแบบเบาะก็ใกล้ๆกันนะครับ รถ compact หน่อยกระชับกระชับ คอนโซลโล่งๆหน่อยนะครับ กระจุกกระจิกเหมาะกับวัยรุ่นมากกว่าความเห็นผมนะครับ แต่ว่าถามว่าผมเลือก MG4 ไหม ถ้าผมจะซื้อ MG4 เนี่ย ผมจะเลือก MG4 ตัว X Power แบบไม่คิดเลยครับ อัตราเร่งดีนะครับ เบรกดี และก็การใช้พลังงานดีนะครับ ขับ 4 ด้วย มันน่าสนุกไม่น้อยต่อชีวิตประจำวันของเรานะครับ แต่คนทั่วไปอ่ะที่ไม่ได้เน้นเรื่องของการขับสนุกนะครับ เน้นเรื่องอ่ะอยากได้รถยกสูงหน่อยนะครับ ไว้ลุยน้ำท่วมหนีน้ำท่วมเนี่ย ขอเริ่มต้นข้อ1ครับ คือระยะการวิ่งแบตเตอรี่และการรับประกันแบตเตอรี่นะครับ MG4 อีกนิดนึง เขาเป็นตัวเริ่มต้นนะครับในการที่บอกว่าแบตเตอรี่ MG4 จะรับประกันแบบ Lifetime นะครับ คือตลอดอายุการใช้งานของรถนะครับ ผู้ใช้ที่ซื้อก่อนหน้านี้ไปก็ได้รับการรับประกัน คนที่ซื้อมือ 2 ต่อไปเนี่ยก็ได้รับการรับประกันแบตเตอรี่ตรงนี้เหมือนกัน เฮ้ย อันนี้ตบมือนะ ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรเนี่ย ศึกษาเพิ่มเติมที่เว็บไซต์เขาด้วยนะครับ ในขณะที่ฝั่งของ NETA X เนี่ยรับประกันแบต 8 ปีนะครับ ระยะทางคือ 180,000 กิโลเมตร ATTO 3 8 ปีเหมือนกันนะครับ แต่ระยะที่ 160,000 กิโลเมตร น้อยกว่า 20,000 กิโลเมตรนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับในไอระยะที่เขาประกันมาเนี่ยต้องดูด้วยว่าเป็นแพ็กเกจมาตรฐานนะครับหรือว่าแพ็กเกจช่วงโปรโมชั่นแบบเรเว่ที่ขึ้นมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่า ดังนั้นก่อนที่คุณจะซื้อนะครับคุณอาจจะดูคลิปนี้ในปีหน้าแล้วหรือช่วงปลายปี แนะนำว่าศึกษาข้อมูลการรับประกันเขาด้วยนะครับว่าปัจจุบันนี้เขารับประกันแบตเตอรี่อย่างไรครับแบตเตอรี่ตัวเนี้ยมันลุยน้ำได้ปะมันกันน้ำได้ปะผมว่าข้อนี้คือข้อสำคัญนะครับคุณคิดดูดิ อย่าง NETA X เนี่ย บอกว่าแบตเตอรี่สามารถป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 ได้นะครับเมื่อติดตั้งกับตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเขามีการทดสอบการเอารถไปแช่น้ำให้ดูเลยว่าระยะน้ำลึก 30 เซนเนี่ยเฮ้ยตัวรถใช้งานได้ on แบตเตอรี่ได้ on ไฟได้ไม่เป็นปัญหาครับแถมจอดแช่ไว้นานนะครับน่าจะหลัก 2-3 ชั่วโมงบวกด้วยจากที่เราไปงานมานะครับยังไม่เห็นนะว่าขับจริงจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอันนี้โชว์ในงานแบบนี้และค่อนข้างมั่นใจบอกบนเวทีเลยว่าแบตเตอรี่ฉันป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68
และ 62 กิโลวัตต์ชั่วโมงนี้นะครับ มีความพิเศษตรงที่เรานะครับมีมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นในระดับที่สูงมากๆเลยคือ IP68 และวันนี้เองนะครับ เรามีการจัดแสดงอยู่ข้างหน้านะครับเชื่อ
อย่างที่ในอดีตที่ผ่านมาเรามักจะเห็นว่ารถไฟฟ้าตัวเตี้ยๆมีปัญหาว่าแบตเตอรี่ขับลุยน้ำมานะครับจอดแช่น้ำไว้แป๊บหนึ่งแล้วพัง 15 นาทีพัง 20 นาทีพัง คือเราไม่รู้ข้อเท็จจริงนะครับว่าเป็น user error ไหมนะครับบอกข้อมูลครบไหมหรือว่าจริงๆแบตเตอรี่มันพังแบบนั้นอ่ะผมว่า pain point จริงๆคือช่วงเนี้ย ถ้ารถยนต์ค่ายไหนนะครับ EV ค่ายไหนสามารถเคลมว่าแบตเตอรี่ชั้นเนี่ยขับลุยน้ำได้จริงนะครับไม่พังจริงในระยะตามที่กำหนดตรงเนี้ยเฮ้ยแล้วมันใช้ได้จริงอ่ะผมว่าผู้ใช้อย่างเราอ่ะคนซื้ออย่างเราอ่ะเทใจไปฝั่งนู้นไม่น้อยเลยแหละถ้าทำตรงนี้ได้ดีนะครับค่ายไหนทำได้ผมว่า work อ่ะไม่ใช่ว่ารถยนต์เป็น crossover ยกสูงระดับเป็น SUV มาแล้ว B SUV C SUV แล้วยังต้องกังวลเรื่องน้ำเข้าแบตอีกแบตจะพังไหมเจอน้ำไม่กล้าขับไม่ใช่อ่ะ
อันนี้เป็นโลหะ โลหะเลยนะครับ
อย่างไรก็ดีครับก็ต้องไปดูต่อว่าสมมุติถ้าแบตแม่งพังมานะครับใครจะเป็นคนรับประกัน ที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้ค่ายไหนนะ ประกันก็โยนให้ฝั่งของค่ายรถยนต์ค่ายรถยนต์ก็โยนให้ประกันว่าเอ้ยมันเป็นอุบัติภัยป่ะฝนตกมาเนี่ยประกันต้องรับผิดชอบดิหรือประกันก็โยนให้ฝั่งของผู้ใช้นะครับบอกผู้ใช้เนี่ยใช้งานเอง user error เองนะครับไปขับเองทั้งที่แบบไม่ระวังชุดแบตเตอรี่ทั้งชุดอะมันก็น่าจะหลักหลายแสนบาทอะดังนั้นใครก็คงไม่อยากรับผิดชอบอะไม่ว่าจะเป็นเราจะเป็นประกันหรือว่าค่ายรถยนต์นะครับดังนั้นถ้าทำให้ดีซีลให้ดีได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยเลยนะครับ ส่วนระยะทางที่วิ่งได้นะครับ NETA X ตัว Smart นะครับจะวิ่งได้ที่ 480 นะครับแบตเตอรี่ให้มาที่ 62 กิโลวัตต์อาวส่วน BYD ATTO 3 เนี่ยแบตเตอรี่ 50.25 นะครับวิ่งได้ที่ 410 นะถ้าคุณอยากได้แบบ Extended Range นะครับให้ 480 เท่ากันเนี่ยต้องไปซื้อตัว Extended นะครับที่ราคาแพงกว่านะครับก็แบบ 800,000 กว่าบาท 900,000 กว่าบาท อันนี้แล้วแต่มุมมองละกัน ข้อ 2 ครับคือเรื่องของอัตราเร่งนะครับอัตราเร่งเนี่ย NETA X เคลมมาที่0ถึง100 9.5 วินาที และตัวของ BYD ATTO 3 เนี่ย 7.3 นะครับ อันนี้ในเว็บเขาเคลมมานะของ r e v e นะครับ แต่ว่าคนในหลายเว็บก็เคลมว่า 7.9 นะครับสำหรับรุ่น Dynamic ใช้จริงก็คงประมาณ 8 แล้วกัน ส่วน NETA X ก็ตีว่า 10 แล้วกัน อ่ะ ต่างกันประมาณ 2 วิ ถามว่าจำเป็นไหม 10 วิเนี่ยจริงๆแล้วก็ถือว่าเร็วนะครับ เทียบกับรถยนต์ PPV ทั่วไปอ่ะ 10 วินี่น่าจะเร็วกว่าเกือบทั้งตลาดอ่ะ หรือว่าจะเป็น Honda Civic 1.8 สมัยเก่าที่ซิ่งๆกันแบบเนี้ยก็ยังไม่ถึงกับ 9.5 นะครับ ก็ 10 วิกว่า ดังนั้นถามว่ามันช้าไหม ไม่ช้า มันใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าอย่าลืมว่า ในยุคนี้ที่ EV เต็มเมืองอ่ะ ในยุคนี้ที่กระบะซิ่ง remap กันเต็มเมืองครับ ถ้าเกิดว่าคุณเจอบางคนที่แม่งแบบช้าแช่ขวาแล้วแม่งไม่หลบอ่ะ แล้วจังหวะคุณจะแซงแม่งแม่งเสือกแรงขึ้นมาทันทีแบบเนี้ย อันนี้เหนื่อย จะแซงก็แซงลำบากนะครับ หงุดหงิดใจ ผมว่าความแรงสำหรับผมมาสำคัญ ไม่ได้เอาไว้วิ่ง top speed ไม่ได้เอาไว้แข่งกับใคร แต่ว่าไอ้แซงพวกไอ้ช้าแบบ 60 แช่ขวาแบบเนี้ย อันเนี้ยผมว่า ATTO 3 มีภาษีที่ดีกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าใครอยากแรงก็ MG4 X Power เหมือนกันนะครับ ต่อไปเรื่องความปลอดภัยกล้องรอบคันนะครับ ข้อนี้ผมว่า MG4 เฉยๆเนี่ย กล้องนี่แบบ <laughs> ไปหาคลิปดูก็ได้นะครับ คลิปนี้แบบของพี่สุรมิตรก็ได้ครับขับซ่าก็ได้นะครับ เห็นอย่างชัดเจนเลยครับกับ MG4 แบบ อ่ะ ไม่พูดแล้วกันนะครับ ส่วน NETA X และ BYD ATTO 3 ให้กล้องมาชัดเหมือนกันนะครับ ATTO 3 ผมว่ายังชัดกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำชัดเลยแหละ โอล่า BYD เนี่ยกล้องรอบคันชัดมากนะครับ NETA X ก็จากที่ดูก็คือชัดประมาณหนึ่งนะครับ ผมอ่ะยังไม่ได้ขับ NETA X นะครับ แต่ว่าตัวของ ATTO 3 กับ MG4 เนี่ยขับแล้วนั่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความเห็นผมเรื่องกล้องเราคิดว่า 2 คันนี้พอๆกันใช้งานได้จริงเหมือนกัน ในส่วนของพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ พวก ADAS อะไรพวกเนี้ยในซอฟต์แวร์ปัจจุบันกับบ้านเราอ่ะใช้ยากนะครับ บางทีมอไซค์เฉี่ยวเลนมารถเบรกเองอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นในกลุ่มของ Adaptive Cruise Control นะครับหรือว่า ADAS การแจ้งเตือนต่างๆ การเบรกออโต้การประคองรถอยู่กลางเลน ผมเฉยๆกับเรื่องนี้ผมปิดไป ผมมองเรื่องกล้องรอบคันเป็นสำคัญ ดังนั้นข้อนี้ NETA X กับ ATTO 3 ผมให้เท่าๆกันนะครับ ข้อต่อไปครับคือภายในครับที่มีคนด่าผมเยอะนะครับ หรือว่าผมอาจจะไปติเขาก่อนก็ได้นะครับ คือเรื่องของ NETA X เนี่ยไม่ชอบเลยสีทองมาดูแบบทองเหลืองๆนะครับ และภายในสีเบจสีน้ำตาลเนี่ยไม่ชอบครับ อาจจะไม่ชอบสีน้ำตาลโดยส่วนตัวก็ได้นะ เพราะว่าอย่างตัวของ Cayenne เองก็ตามผมว่าสีออกน้ำตาลน้ำตาลส้มๆแบบนี้มันก็รอดยากอะมีไม่กี่คันที่รู้สึกว่าเป็นสีน้ำตาลโทนนี้แล้วรอดอะในความเห็นผมนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าตัวของ NETA X อะมีสีดำให้เลือกจ้า นี่ครับคือสีเบจน้ำตาลที่ผมไม่ชอบนะ ความเห็นส่วนตัวนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเขามีสีดำด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยพอสีดำนี่ดูดีเลยนะ แรงบันดาลใจน่าจะมาจากรถยนต์ไฟฟ้าค่ายหนึ่งปะคล้ายๆ ดูมินิมอลนะครับ การขลิบทองที่หายไปเป็นแบบโครเมียมเป็นแบบสีเทามา ดูดีมากขึ้นนะครับสำหรับผมรู้สึกว่ามันสบายตามากขึ้น ในรุ่น Smart อะตัว 799อะผมจำไม่ได้นะ รู้สึกว่าจะอยู่ที่สีภายนอกกับภายในนะครับ ถ้าสีภายนอกสีเนี้ยจะได้สีภายในสีน้ำตาล ถ้าสีภายนอกสีเนี้ยจะได้ภายในสีดำน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นอยู่ที่คุณเลือกสีภายนอกด้วยสำหรับผมเนี่ยผมขอเลือกภายในสีดำแบบไม่คิดเลยสำหรับ NETA X นะครับ ในขณะที่ฝั่งของ BYD ATTO 3 ที่มีคนบอกว่าเอ้ยผมไปอวยเขานะครับ ความมินิมอลผมว่าเส้นสายบางอย่างอาจจะดูรกมากกว่านะครับ แต่ว่ามันดูสะอาดตามากกว่าสีทองที่เราว่าไปนะครับ แต่ก็มีจุดที่เราไม่ชอบแหละ รกหูรกตาเนี่ยจุดนี้เลยนะครับ มันใช้ยากอ่ะจุดนี้เราก็ติเหมือนกันนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งที่คนติกันเยอะคือเรื่องของหมอนรองหัวของคนนั่งหน้านะครับ ว่าไม่สามารถปรับสูงต่ำได้ ฝั่งของ ATTO 3เนี่ยจะบวมกว่าเล็กน้อยด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างนิ่มนะ ก็พอที่จะชดเชยได้ครับ เนต้าปรับไม่ได้เหมือนกัน ความเห็นผมเฉยๆจุดนี้เพราะว่าเวลาผมนั่งเนี่ยตำแหน่งหัวผมค่อนข้างพอดีกับทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ แต่ถ้าคนสูงกว่าผมนะครับหรือว่าคนที่ตัวเล็กกว่าผมแบบผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะบางทีเขานั่งแล้วไอ้ตัวที่มันนูนมาเนี่ยมันไปทิ่มหัวด้านบนเขาอะครับถ้าเขาขับรถที่มันสามารถปรับเบาะได้เขาก็ปรับสูงไปเลย เอาหัวอยู่ตำแหน่งอยู่ตรงรูนั่นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกัน ไปลองนั่งคันจริงดูนะครับว่าไอ้เบาะปรับไม่ได้แบบนี้เนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า ฝั่งของ ATTO 3เนี่ย จะดูทรงสปอร์ตมากกว่า มีการเจาะรูมานะครับที่ยาวมีแบบเส้นแบบโลหะมา ซึ่งมันดูสปอร์ตดี ปัญหาคือเวลาคุณนั่งเบาะหลังเนี่ย ผมว่า ATTO 3 จะดูตีบตันมากกว่านะครับ เนต้าเบาะมันจะดูเพรียวกว่า ดูเล็กกว่าในส่วนของด้านบนนะครับทำให้การใช้งานในส่วนของการนั่งแบบครอบครัว ผมว่าฝั่งของ NETA X ค่อนข้างได้ภาษีที่ดีกว่านะครับ เราต้องดูความอเนกประสงค์ด้วยนะครับว่ารถยนต์สองรุ่นนี้เหมาะกับใคร ฝั่งของ MG4 อาจจะเหมาะกับวัยรุ่นที่เราบอกไปนะครับ ฝั่งของ ATTO 3 เนี่ยผมว่าเหมาะกับคนที่แบบ ใช้ชีวิตวัยรุ่นบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะมีครอบครัวบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆมีคนนั่งหลังบ้าง ATTO 3 เนี่ยจะให้ความจุของพื้นที่สัมภาระหลังนะครับอยู่ที่ 440 ลิตรนะครับ และถ้าเกิดพับเบาะเนี่ยจะอยู่ที่ 304 ลิตร ในขณะที่ NETA X เนี่ย เราจะได้ความจุมาที่ 508 ลิตรเลยนะครับ และถ้าพับเบาะเนี่ยจะได้ที่ 1,388 ลิตรครับ ใครบางคนอาจชอบนะครับ จอดในห้างนะครับ เปิดแอร์ไว้แล้วก็ปีนไปนอนเบาะหลังอะไรแบบนี้ชันๆหน่อยก็ไม่เป็นไร ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ ซึ่งมันก็ต้องไปถึงขนาดของช่วงล่างครับ ช่วงล่างเนี่ยทั้งหมดให้เป็น multi-link นะครับสำหรับด้านหลังนะครับ แต่ข้อจำกัดของรถจีนนะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามคันไหนก็ตามนะ ผมยังไม่เคยถูกใจช่วงล่างรถจีนเลยอ่ะผมว่ามันดีดอ่ะตัวของสปริงอ่ะแข็งแต่ตัวโช้คอ่ะนุ่ม ทั้งนุ่มฝั่งของ compress อ่ะคือจังหวะลง หรือว่าจังหวะ rebound ดีดบึ๋งเลยอ่ะคือมันรับแรงสปริงมันหน่วงไม่ไหวอะครับใช้ในถนนเรียบๆอ่ะคุณคิดภาพแบบ M6 ปะเรียบๆเลยครับทางด่วนสร้างใหม่อย่างเงี้ย นิ่มสบายอ่ะใช่จริงไม่เถียงครับถ้าคุณขับแบบไม่เกิน100นะครับถ้าคุณขับเร็วและเจอทางด่วนในเมืองนะครับหรือว่าเจอถนนที่แบบเป็น bump ๆเป็นคลื่นๆบ้างโอ้โหคุณครับเปลี่ยนสปริงได้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโช้คอัพได้ก็เปลี่ยนให้มันหนืดมากขึ้นครับมันจะนั่งสบายมากขึ้นไม่งั้นเนี่ย นั่งหลังมาทุกคันนะครับ Zeekr ยังไม่เคยนั่งนะ ผมเวียนหัวเลยค่อนข้างเวียนหัวและคนหลายคนก็บ่นลองไป search ดูก็ได้ครับว่าตัวฝั่งของ crossover เนี่ยมันยกสูงมาประมาณนึงแล้วอะครับและยิ่งมีความโคลงอีกอะโช้คนิ่มอีกอะ เวียนหัว ดังนั้นในข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับครอบครัวที่มีคนนั่งหลังเลยครับต่อไปครับคือขนาดภายนอกครับถ้าเรามองเรื่องภายนอกครับจุดชาร์จแบตเหมือนกันอยู่ฝั่งขวาเหมือนกันนะครับความสวยงามและแต่มุมมองนะครับผมอาจแอบจะเทใจไปฝั่งของ Atto 3 เล็กๆด้วยนะครับเพราะว่าในวันที่เปิดราคามาเกือบ1.2 ล้านวันแรกอะแล้วไอ้ด้านหลังอะที่เป็นสีเงินคล้ายๆเกล็ดมังกรนะครับเฮ้ยมันสวยนะมันดูสมราคารถแบบราคาเหยียบล้านได้ครับความสวยงามความดูเรียบหรูต่างๆนะครับมันใช้งานได้แต่ณวันนี้เนี่ยก็เหลือราคาหลักแสนแล้วนะครับ 8-9 แสนคำถามคือ NETA X มันดูหรูหราไหมอะ
ลองดูโฆษณา ad ของ NETA X ครับ คุณดูดิ ไม่ว่าสีไหนอย่างไร ผมว่ามันก็ยังไม่ได้ปังขนาดนั้นน่ะ แต่ช้าก่อนครับ ถ้าเกิดว่าเราดูไฟท้ายคันที่ผมถ่ายมาสีขาว ส่วนไฟท้ายที่ลอยตัวแบบนี้ดูสวยงามใช้ได้เลยนะ และไปดูภาพของฮ่องกงมาครับ ภาพนี้ คุณดูดิ ภาพเนี้ยถ่ายมาสวยเลย สีสวย และทรงแบบท้ายลาดๆหน่อยนะครับ ดูทรงแบบยุโรปยุโรปอ่ะ อันนี้ไม่ได้จะไปแซะไปแขวะใครนะครับ ภาพเนี้ยน่าจะเป็นสถานที่เดียวกับที่เป็นวิดีโอ ad ของเนต้าเมื่อกี้เลยนะครับ ลองเทียบโฆษณาของ ATTO 3ฝั่งยุโรปก็ได้ เห็นป่ะ บอกแล้วมันโทนแบบ feel ยุโรปเลย ถ่ายมาเมื่อกี้สวย ถ้าผมเป็นเนต้านะ ผมจะโปรโมทด้วยรูปแบบเมื่อกี้เลยอะ
ต่อมานะครับคือเรื่องความไม่ชอบส่วนตัวนะครับที่พูดไปคลิปเก่าของ NETA X นะครับคือเบาะรองหัวอ่ะพูดไปแล้วอันนี้บางคนไม่ชอบแต่ผมอะเฉยๆผมพอดีนะครับตัวของกระจกตัดแสงหลังอะที่ปรับมือไม่ออโต้อะหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยลดราคาแบบทำราคามาดีไม่เกิน 800,000 แล้วอะก็ต้องยอมเขาไปปะแค่นี้มันก็คุ้มแล้วเดี๋ยวเพิ่มต้นทุนไปราคาเพิ่มจะว่าไงเฮ้ยอย่าลืมนะเขายังมี gap อีก900 บาทที่จะไม่ถึง 800,000 บาทนะครับกระจกตัดแสงหลังแบบออโต้ต้นทุนไม่น่าแพงมั้งขายในตลาดก็ไม่น่าเกิน 2,000 บาทนะครับลำโพงก็ต้นทุนไม่สูงเหมือนกันในความเห็นผมอะเคยอยู่โรงงานที่แบบผลิตอุปกรณ์รถยนต์ผลิตตัวของลำโพงรถยนต์ มาก่อนนะครับผมรู้สึกว่าลำโพงดีๆเนี่ยก็อีกไม่กี่พันบาทถ้าเกิดว่าลำโพงเดิมไม่ดีใส่ลำโพงดีๆมาอีกไม่กี่ตังค์ดังนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องต้นทุนอะไรมากมายเลยครับ
This is my look, my own space, nothing I can.
Leap into the dance that you bring.
ส่วน ATTO 3เนี่ยตัวหนังตัวผ้าตัววัสดุของการหุ้มเบาะรุ่นใดๆก็ตามนะครับผมมองว่า NETA X เนี่ยดีกว่า คือเบาะค่อนข้างนุ่มกว่านะครับการบุนุ่มส่วนต่างๆเนี่ยเอ้ยนุ่มนะต่อให้ไม่ชอบสีลองสัมผัสลองนั่งดูผมว่าเบาะค่อนข้างนุ่มใช้ได้เลยครับและการทำเรื่องของ ergonomic design ต่างๆเนี่ยวางแขนตำแหน่งวางตำแหน่งรองหัวหรือว่าการเว้าหัวของผู้โดยสารตอนหลัง NETA X ค่อนข้างทำได้ดีกว่า ATTO 3ในความเห็นผมนะครับต่อไปครับคือเรื่องศูนย์บริการครับมีคนคอมเมนต์ว่ารอให้มีศูนย์บริการครบทุกจังหวัดก่อนค่อยซื้อ ค่ายไหนมีมั้งวะ <laughs> ไม่น่ามีป่ะ เอาแบบนี้เทสลาที่มีศูนย์บริการหลักๆก่อนนั้นเนี่ยแห่งเดียวนะครับคือที่รามคำแหงพาซิโอนะครับเขาก็สามารถที่จะขายรถได้อะเขาก็สามารถที่จะ service รถเขาได้ ผู้ใช้ก็ไม่ได้บ่นนะครับและเขามีศูนย์ที่มาสามารถรับซ่อมนะครับคืออู่ซ่อมอ่ะที่มีการ authorize จากตัวของ Tesla ครับก็สามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะครับเหมือนว่า Tesla ไม่ได้มีศูนย์บริการเยอะมากมายครับแต่ว่าสามารถใช้อู่ใช้ที่อื่นในการ authorize ในการซ่อมที่ได้มาตรฐานระดับ Tesla การันตีได้ ก็สามารถบริการเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะครับคุณต้องแยกแยะนะว่า ศูนย์บริการที่เยอะกับศูนย์บริการที่มีคุณภาพต่างกันนะครับอย่างรถยนต์ค่ายญี่ปุ่นเนี่ยคุณรู้ป่ะบางทีอย่างรถผมเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียววันธรรมดาเข้า9โมงเช้าแม่งรับรถ4โมงเย็นเจอมาแล้วนะคือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเหี้ยอะไรนานขนาดนั้นวะคุณเคยเห็นไหมศูนย์บริการรถยนต์มีข้าวมันไก่ให้กินมีขนมจีบให้กินมีแมคโดนัลล์ให้กินหรือไอติมแฮกกินดาร์กาแฟสดให้กินศูนย์ที่คุณเคยเข้ามีไหมซึ่งมันมีนะครับศูนย์ที่เขาให้คุณกินเยอะขนาดนี้ครับแต่ก็อาจจะมีข้อแลกเปลี่ยนที่แตกต่างกันไปเช่นศูนย์อาจจะมีการบริการที่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับแตกต่างจากศูนย์บริการที่แบบของกินน้อยแบบขนมปังขาไก่มาม่าฉีกซอง ไม่ใช่มาม่าห่อนะมาม่าฉีกซองนะครับ ก็มีเคยเจอแบบมาแล้วนะครับหรือว่าเป็นที่นอนแบบแคร่ ปูแคร่ให้คุณนอนเลยผมเจอมาครบทุกแบบแล้วให้ความสำคัญว่าศูนย์บริการที่คุณต้องการนะแบบไหนให้ความสบายตอนที่คุณเอารถไป service ไหมนะครับอาจจะปีละครั้งปีละ2ครั้งว่ากันไปหรือให้ความสำคัญกับงานซ่อมงานบริการเช่น มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวได้เร็วนะครับน้ำมันเกียร์อาจจะต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เร็วนะครับหรือว่าไปขัดตัวของระบบจ่ายไฟต่างๆนะครับน้ำยาเช็ดตัวสายไฟต่างๆดีไม่เป็นคราบไม่เป็นรอยไม่โดนสีรถก็ว่ากันไปงานซ่อมก็ต้องดูครับซ่อมเร็วไหมนะครับดองอะไหล่ไหมบางทีนัดรับอะไหล่อาทิตย์หน้าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจากอาทิตย์เป็นเดือนจากเดือนเป็นหลายเดือนมันก็มีให้เห็นแล้วครับกับค่ายรถยนต์ไฟฟ้าบางค่ายนะครับถ้าคุณจะซื้อเนี่ยผมว่าเรื่องศูนย์บริการมากมายหลายจังหวัดไม่ใช่คำตอบไม่ใช่สิ่งสำคัญที่คุณต้อง concern แต่ว่าเราต้อง concern ว่าอะไหล่มันมีจริงป่ะเบิกได้เร็วจริงไหมซ่อมมาในมาตรฐานจริงไหมหรือว่าตอนที่จะซ่อมเนี่ยสมมติแบตเตอรี่พังชนมาแบบเราชนเองเลยตัวของค่ายรถยนต์เนี่ยเรื่องมากกับประกันไหมดีลกันไม่ลงตัวไหมผมว่าข้อนี้คือสิ่งสำคัญมากกว่านะครับดังนั้นศูนย์บริการเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับแต่ละที่รถยนต์ค่ายเดียวกันศูนย์บริการ dealer คนละที่อาจจะบริการแตกต่างกันมาตรฐานแตกต่างกันก็เป็นได้เลือกศูนย์บริการที่คุณว่าไว้ใจได้มากที่สุดครับ และสุดท้ายครับข้อ10ครับคือราคาจะตกไหมพี่ซื้อก่อนดอยก่อน เฮ้ยต้องตอบแบบนี้ ปัจจุบันนี้เนี่ย NETA X เปิดราคามาแพงกว่าจีนมาเยอะนะครับ ในจีนถ้าผมจำไม่ผิดนะ600,000กว่าบาทที่เขาตีเป็นเงินไทยมานะครับ ในไทยเนี่ย700,000กว่าบาท ดังนั้นเนี่ยคุณต้องถามก่อนว่า ถ้าเกิดว่า NETA X จะลดราคาลงอะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้แม่งก็โคตรจะถูกแล้วนะครับ เขาจะลดเท่าไหร่อะ เต็มที่ก็น่าจะไม่น่าจะต่ำกว่าราคาจีนมาถ้ามันจะลดได้ครับ เขาจะลดได้ต่ำกว่าราคาจีนอีกเหรอ จริงเหรอ ไม่น่ามั้งบางคนบอกเอ้ยเดี๋ยวแม่งลดแบบ300,000กว่าบาทบ้างอะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวของ ATTO 3อะลดสูงสุดอะคือ 300,000กว่าบาทแล้วตั้งแต่เปิดตัวมานะครับ หรืออ่ะคิดว่าแสนกว่าบาทก็ได้เทียบกับรุ่นปัจจุบันนะครับ ณวันนี้ที่ราคามันลงกันมาแล้วอะราคามันไม่น่าลงต่อง่ายๆ เพราะอะไรครับ เพราะมันคันใหญ่ปุ๊บมันก็ขายได้ราคาครับ เอ้ย800,000 บาทได้รถคันบึ้มๆเลยนะ เหมือนสมัยก่อนที่เป็น MG ZS อะเออ700,000 บาทได้แม่งคันเบ้อเร่อเลยคนอื่นค่ายอื่นญี่ปุ่นได้รถซีดานคันจิ๋วเดียวเอง ได้อีโคคาร์ผมว่าคล้ายๆกันนะครับ และยังมีอีกทั้งตัวของรุ่นล่างเขาก็ยังดันเพดานอยู่ครับ เช่นตัวของ NETA V2 นะครับ NETA V2 ก็อ่ะ400,000กว่าบาทจริงนะวันนี้ลดไป120,000นะครับ หรือจะเป็นตัวของ Dolphin ที่แบบ500,000กว่า600,000กว่า มันก็ดันเพดานดันพื้นเป็นตัวพื้นของตัวรุ่นบนนะครับไม่ให้ต่ำกว่านี้ ดังนั้นเนี่ยต้องถามว่า ถ้ามันต่ำกว่านี้ต่ำเท่าไหร่อ่ะ มันก็คงไม่ได้ต่ำกว่าแบบเอ้ยลดไป 300,000จาก 700,000กว่าบาทไปเหลือ 400,000กว่าบาทเท่ากับ NETA V2 ได้ปะผมว่าก็ไม่ได้ไม่น่าได้ขนาดนั้นนะครับ ถ้าถามผมว่าราคามือหนึ่งจะตกอีกไหม ผมตอบไม่ได้ว่าตกไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันตกจริงๆเนี่ยเขาลดราคาจริงๆอ่ะผมว่าลดไม่เยอะ ดังนั้นใครมองหารถยนต์ไฟฟ้านะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังดูเด็ดเผ็ดมันเลยแหละ มีอีกหลายค่ายที่จะน่าจะเปิดตัวกันในช่วงใกล้ๆปลายปีนี้นะครับ และช่วงมอเตอร์โชว์ปลายปีเนี่ยน่าจะสนุกไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับ ผมคิดว่ามุมมอง 10 ข้อจาก 3PAT Review นะครับเป็นความแตกต่างที่คุณอาจจะไม่ค่อยเห็นมาก่อนในมุมมองพวกนี้นะครับ น่าจะช่วยให้คุณเลือกรถยนต์ได้ง่ายขึ้นไม่น้อยเลยแหละ เอาเป็นว่าถ้ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันหน่อยนะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อของที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ใครมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนเซลล์หรือหน้าม้านะครับ หรือว่าติ่งที่จะปั่นเนี่ยก็เบาๆกันหน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางทีว่าอวยมากไปครับว่าขับจริง test จริงมามันไม่ได้แบบนั้นก็อายนะครับ เอาเป็นว่าอยู่ระดับกลางๆแล้วกันบอกความจริงกับผู้บริโภคไป ถ้าเขารับได้ เขารับข้อเสียได้เนี่ยผมว่าเขาพร้อมซื้อเขาพร้อมจ่ายอย่างแน่นอนครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดี